สมาร์ทโฟนเอาใจคนชอบเล่นเกมนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ด้วย ที่สำคัญตัวนี้แบตอึดมากๆนะคะ เล่นเกมเพลินๆ สบายๆ ตัวนี้คือ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับชิปที่เพื่อนๆเนี่ยคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นชิปที่สามารถเล่นเกมได้โอเคประมาณนึงเลย ต้องเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคสูงมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่ากินสเปคสูงมากอาจจะต้องมีการปรับตั้งค่าลดลงเพื่อช่วยตัวเครื่องให้สามารถเล่นเกมได้นะคะ นั่นก็คือชิปตัว Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ นั่นเองเนาะถูกนำมาใส่ไว้ในเครื่อง Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่แบบ Max ของโทรศัพท์มือถือตอนนี้เลยแบบจุใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูในส่วนของการดีไซน์รวมไปถึงสเปคของตัวนี้กันเลย ในส่วนของการดีไซน์ของตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอที่แอมบอกว่าใหญ่เนี่ยก็คือ หกจุดเจ็ด นิ้ว คือใหญ่แบบ max เต็มที่ ฉะนั้นมันจะมีพื้นที่การใช้งานที่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็นคอนเทนต์บนโซเชียล อย่างเช่น YouTube Netflix นะคะ หรือว่ารวมไปถึงในเรื่องของการเล่นเกม เล่นเกม MOBA เล่นเกมแนว Open World หรือว่าแนว Survival นะคะ ก็จะได้พื้นที่การใช้งานที่เยอะ มอง map ได้สบายตามากกว่า เวลา touch สัมผัสมันใช้งานง่ายกว่านะคะ หน้าจอตัวนี้ใช้หน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็จอของเขาเนี่ยเป็นจอ AMOLED ที่มาพร้อมกับสีสันที่สวย ข้อดีของจอโทรศัพท์มือถือ Samsung นะคะ คือเขาจะเป็นจอ AMOLED ที่มีสีสันที่สวยมากๆ คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกับแอมเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าหน้าจอของเขาเนี่ยแสดงสีสันทุกสีเลยนะ ดูฉูดฉาดสวยงามไม่ว่าจะหันไปมองมุมไหนนะคะ ก็ดูสวยไปหมดเลย ขนาดมองด้านข้างตรงนี้นะยังเห็นนะคะ สีสันของตัวหน้าจอที่สวยงามอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั้งในอาคารหรือว่านอกอาคาร ตัวนี้สู้แสงได้ค่อนข้างดีนะคะ ฉะนั้นใช้งานข้างนอกข้างในสบายๆเลย อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ ก็คือมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ฉะนั้นหน้าจอตัวนี้จะมีความลื่นไหลเวลาเพื่อนๆใช้งานมากๆ ถ้าดูไปพร้อมๆกันนะคะ จังหวะที่แอมทำการทัชสัมผัสเนี่ย มันจะดูลื่นแล้วก็ดู smooth มากๆ ซึ่งเราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่าจะใช้หน้าจอเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์หรือว่า หกสิบ เฮิรตซ์นะคะ แต่ว่าจากที่แอมได้ลองใช้งานเครื่องนี้มานะ สามารถเปิดหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ใช้งานได้ หนึ่ง วันสบายๆ เพราะว่าแบตอึดจริงนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องว่าแบตเตอรี่จะหมดระหว่างวัน หรือว่าการใช้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์จะกินแบตมากจนเกินไป สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะที่แอมบอกไปเมื่อกี้ว่าในอาคารก็ดีข้างนอกอาคารก็ใช้ดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความสว่างอยู่ที่ แปดร้อย นิตเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะรองรับการดูคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ แบบ หกสิบ เฟรมด้วยนะคะ ฉะนั้นเราไปเปิด YouTube เนี่ยถ้าเกิดเลือกดูพวกคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ แบบ หกสิบ เฟรมเนี่ยก็จะสามารถเลือกตรงส่วนนี้แล้วก็สามารถดูได้นะคะ รวมทั้งตัวนี้นะคะยังมีจุดเด่นในเรื่องของคุณภาพเสียงด้วยเนาะตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงตัวเดียว แต่เป็นลำโพงตัวเดียวที่ดังมากๆนะคะ เสียงค่อนข้างดังมาก แล้วก็เสียงค่อนข้างนุ่มนะคะ มีทิศทางของเสียงที่ดี ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ลำโพงนะคะ เป็นระบบเสียง Dolby Atmos ด้วย ซึ่งระบบเสียง Dolby Atmos ที่ใส่มาใน Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะคะ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่าเราจะใช้งานเฉพาะในส่วนของพวกโซเชียลอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะใช้งานแค่ส่วนเฉพาะของเกมหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆใช้งานทั้งหมดอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดทั้งสองส่วนนี้ให้standby ไว้ตลอด เพื่อให้คุณภาพของเสียงไม่ว่าเพื่อนๆจะดูพวกคอนเทนต์ต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยก็มีคุณภาพของเสียงที่ดี แล้วก็มีทิศทางของเสียงที่มันแบบดู smooth กว่าลำโพงแบบปกติทั่วไป
Nothing 나나 잠들어이지 않아 Insomnia.
ส่วนบริเวณฝาหลังของตัวนี้นะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก แล้วก็บริเวณขอบด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่มีการเคลือบแบบเงา ส่วนฝาหลังเนี่ยจะใช้ลักษณะของการเคลือบด้านนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันก็คือสีดำ สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีม่วง ส่วนตัวแอมคิดว่าสวยทุกสีเลยนะคะ อย่างสีดำเนี่ยก็จะดูเท่ๆหน่อยเหมาะกับคุณผู้ชาย หรือว่าคนที่อยากได้อะไรที่ดูเรียบๆ ดู smart ดูเท่นะคะ ส่วนพวกสีฟ้าหรือว่าสีม่วง ก็จะเน้นในเรื่องของความสดใส อาจจะเหมาะกับคุณผู้หญิงมากกว่า หรือว่าน้องๆวัยรุ่นน่าจะชอบสีนี้มากๆนะคะ ส่วนตัวฝาหลังตรงนี้นะคะ แอมมาชอบเพราะว่ามันดูแลรักษาง่าย ก็คือการเคลือบด้านแบบนี้หนึ่งเลยคือมันไม่ติดรอยนิ้วมือ สอง คือถ้าเกิดว่ามันเป็นคราบดำๆพวกคราบกระเป๋าคราบที่เราจับถือตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดแล้วมันก็ออกได้เลย แล้วก็ไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนด้วยสำหรับการเคลือบด้วยวิธีแบบนี้นะคะ ฉะนั้นมันดูแลรักษาง่ายมากๆทีนี้มาดูที่ส่วนอื่นๆของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ บริเวณด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพอร์ตชาร์จไฟ ซึ่งเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร รวมทั้งมีลำโพงอย่างที่แอมบอกไปว่าเป็นลำโพงแบบเดี่ยวนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นช่องใส่ซิม ซึ่งช่องใส่ซิมตัวนี้เป็นแบบ Hybrid Slot นะคะ รองรับ สอง ซิม หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกใส่เป็น หนึ่ง ซิมกับ หนึ่ง เอส ดี card ก็ได้ เอส ดี card ในเครื่องนี้สามารถรับได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็การใช้งานของตัวซิมนะคะ ตัวนี้จะรองรับการใช้งานแค่ สี่จี เท่านั้น ตัวนี้รองรับทั้งการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะคะ ตำแหน่งของการสแกนลายนิ้วมืออาจจะต่ำไปนิดนึง บางคนอาจจะรู้สึกว่าสแกนไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าด้วยพื้นที่การใช้งานของหน้าจอมันกว้างมากจริงๆ อาจจะใช้เป็นการสแกนใบหน้าแทนก็ได้ หรือว่าใช้สองมือในการจับจะสแกนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปของตัวนี้ เวลาถูกนำไปใช้งานพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ Facebook เอ่อ Instagram เวลานำไปถ่ายฟีดเข้าเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่แอมลองใช้มานะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายฟีดต่างๆ มันลื่นไหลแล้วก็ดู smooth ดูเนียนตามากๆ การสลับแอปพลิเคชันต่างๆทำได้หายห่วงไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการค้างขณะที่เราเปิดแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆ ค้างไว้เยอะๆ อย่างหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชอบปิดแอปใช่ไหมแล้วก็จะเจอปัญหาว่าแอปพลิเคชันเนี่ยบางทีก็ค้างนะคะ แอมลองใช้งานจากเครื่องนี้เนี่ยไม่เจอปัญหานี้เลย ทีนี้มาดูในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะคะ กล้องหลังเขามาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งกล้องเลนส์หลักเนี่ยจะมีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ ใช้ระบบโฟกัสเป็นแบบ พี ดี เอ เอฟ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาแค่ตัวกล้องเฉยๆเนาะเขาจะมี โอ ไอ เอส ที่ช่วยในเรื่องของการกันสั่นด้วย แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งกล้อง Ultra Wide ของเขาเนี่ยสามารถเก็บภาพมุมกว้างได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา ถัดมานะคะจะเป็นตัวกล้อง Depth Sensor นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นกล้อง macro ที่สามารถถ่ายได้ในระยะ สามถึงห้า เซนติเมตร แต่ว่าส่วนตัวแอมแนะนำให้ถ่ายอยู่ที่ประมาณระยะ ห้า เซนติเมตรนะคะ จะถ่ายได้ง่ายมากกว่ากล้องหน้าของตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง เดี๋ยวเรามาไล่รีวิวทีละส่วนนะคะ เดี๋ยวแอมขอเริ่มที่ตัวกล้องหน้าก่อนเลยนะคะ กล้องหน้าหลังจากที่แอมได้ลองใช้กล้องหน้าของตัวนี้นะคะ โหมดหลักๆที่แอมใช้งานสำหรับการเซลฟี่ ก็ตามที่แอมรีวิวแบบปกติเลยเนาะ ก็คือจะใช้เป็นกล้องหลักที่เป็นกล้องปกติ แล้วก็กล้องที่เป็นกล้องในโหมด Portrait นะคะ ตัวกล้องตัวนี้ feeling แรกเลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดกล้องหน้ามาใช้งานนะคะ ตัวกล้องเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ออกขาวอมเหลือง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกดชัตเตอร์ไปแล้ว แล้วมาดูรูปที่หลังจากตัวกล้องหน้านะคะ มันจะให้โทนสีที่เปลี่ยนไปจากเดิม คือมันจะเป็นสีออกขาวอมชมพู ไม่ได้ดูอมเหลืองมากจนเกินไป ตอนแรกแอมตกใจเหมือนกันว่ารู้สึกว่ามันเหลืองไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอกดชัตเตอร์แล้วไปดูภาพเนี่ย มันเป็นคนละโทนกันเลยนะคะ ให้สีที่ค่อนข้างโอเค เป็นขาวใสๆอมชมพูดูหวานขึ้น แล้วก็ในเรื่องของโหมดการใช้งานนะคะสำหรับโหมดปกติเนี่ย โหมดปกติตัวนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของโหมด Beauty ให้เราใช้งานด้วย เราก็สามารถเลือกระดับได้ตามต้องการเลยนะคะ รวมทั้งโหมดปกติเนี่ยก็จะมีพวกฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ที่เป็นฟิลเตอร์ติดตัวเครื่องมาอยู่แล้ว มีมาให้ใช้งานเยอะแยะ หรือว่าฟิลเตอร์ส่วนตัว ก็คือการนำรูปอื่นๆ มาดูดสีเพื่อสร้างเป็นฟิลเตอร์ของตัวเองนะคะ ก็มีส่วนนี้มาให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ซึ่งไอตัวฟิลเตอร์ส่วนตัวเนี่ยจริงๆเป็นไฮไลท์ของทาง Samsung เลยนะคะ ปกติเวลาเราไปซื้อ preset มาใช้งานเนี่ยบางทีก็เสียเงินค่อนข้างแพงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยแค่เราชอบโทนสีของรูปนี้ เราก็สามารถนำมาสร้างฟิลเตอร์ใช้งานได้เองเลย โดยไม่ต้องไปเสียเงินด้วย แล้วก็ส่วนที่แอมชอบมากๆในกล้อง Samsung หลายๆรุ่นนะคะ ก็คือกล้องหน้าของเขาเนี่ยเขาจะใช้ซอฟต์แวร์ในการทำนะคะทำให้กล้องหน้าเนี่ยมันสามารถถ่ายในมุมมองที่มันกว้างขึ้นมาอีกนิดได้ บางทีแอมรู้สึกว่าตัวกล้องปกติมันแคบจนเกินไปนะคะ กล้อง Samsung เนี่ยสามารถเลือกระยะได้เลยว่าอยากถ่ายให้มันกว้างขึ้นไหม เราก็กดได้เลยจากตัวหน้าจอของตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นั่นเองสำหรับในโหมด Portrait นะคะ ก็คือโหมดที่ทำให้เราสามารถถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ ซึ่งแอมจะแนะนำตลอดถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung เนาะ ระดับของการเบลออยู่ที่ประมาณระดับ สาม กำลังเบลอสวยมากๆ เก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดี ฉากหลังไม่เบลอเวอร์จนเกินไป แล้วก็มันไม่ดูตัดขอบจนแบบเหมือนตัวคนมันลอยอยู่อะค่ะ มันจะเบลอแบบเนียนๆ แล้วก็บริเวณ detail ตามขอบเส้นผมต่างๆ ก็จะเบลอได้ดีด้วย ถ้าใช้ตามระดับที่แอมบอกนะ อันนี้คือ perfect เลยแอมชอบมากๆนะคะ แล้วก็ในโหมด Portrait เนี่ยเราจะไม่สามารถใส่พวกฟิลเตอร์สีต่างๆ ที่แอมได้บอกไปเมื่อกี้ได้นะคะ ตัวนั้นจะใช้ได้แค่ในโหมดปกติเท่านั้นสำหรับตัวกล้องหลังนะคะของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะคะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังของเขาเนี่ยก็จริงๆจะมีโหมดการใช้งานที่มันคล้ายกับกล้องหน้า แต่จะเพิ่มในเรื่องของลูกเล่นเข้าไปเพิ่มเติมอีก เพราะว่ามีหลายช่วงเลนส์ที่ใส่มาให้ในการใช้งานกล้องหลังนะคะ อย่างในโหมดปกติเนี่ยเราก็สามารถเล่นในเรื่องของการซูมได้ ตัวนี้สามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้ สาม เท่า แล้วก็ซูมแบบ Digital Zoom ได้ทั้งหมด สามสิบ เท่านะคะ แล้วก็ด้วยข้อดีของการที่เขาใส่ โอ ไอ เอส มาให้ด้วย ฉะนั้นมันจะเห็นผลเยอะสุดในเรื่องของการซูม เวลาซูมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าภาพขณะที่แอมซูมเนี่ย พอแอมกดซูมปุ๊บ ไม่ว่าแอมจะขยับมือถือไปทางไหนนะคะ ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะล็อกไว้ไม่สั่นไหวอะ่ะ จริงๆการซูมมันถ่ายภาพค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าพอมี โอ ไอ เอส มาช่วยเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนเลยว่ามันไม่สั่นขณะที่เราซูมนั่นเอง นอกจากในเรื่องของการซูมนะคะ ก็จะมีตัวกล้องที่เป็นกล้อง Ultra Wide เนาะ ตัวนี้กล้อง Ultra Wide อย่างที่แอมบอกว่าเก็บภาพได้กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะคะ ก็จะได้ภาพที่มีมุมมองกว้างขึ้น เก็บรายละเอียด detail ต่างๆ อย่างเช่นวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะ เก็บภาพได้กว้างมาก ไม่หลุดเฟรมแน่นอนนะคะ เพราะว่ามุมมองของภาพตัวนี้ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็กล้องหลังนะคะ เขาจะมี เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์การถ่ายภาพของเราด้วยว่าเรากำลังถ่ายวัตถุอะไรอยู่ อย่างเช่น ถ่ายคน ถ่ายต้นไม้นะคะ เขาก็จะปรับแต่งองค์ประกอบต่างๆ ให้มันดูเหมาะสมกับภาพนั้นๆนั่นเอง ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือโหมด Portrait นะคะ เหมือนกับตัวกล้องหน้าเลยเนาะ โหมด Portrait ตัวนี้นะคะ แอมยังคงแนะนำว่าให้ใช้อยู่ที่ระดับ สาม จะเบลอได้สวยมาก เก็บ detail ได้แบบดีมากๆ แล้วก็ที่แอมชอบก็คือตัวคนอ่ะมันดูเนียนนะคะ แล้วก็ฉากหลังอ่ะไม่เวอร์จนเกินไปเลยนะคะ มันดูทำให้ภาพเนี่ยมันดูลงตัวมากๆเลยโหมด macro กันบ้างนะคะ โหมด macro ตัวนี้ที่แอมบอกไปก็คือถ่ายได้ระยะ สามถึงห้า เซนติเมตร แต่ว่าจากที่แอมลองใช้เนี่ย ถ้าอยู่ประมาณสัก ห้า เซนติเมตรจะถ่ายง่ายสุดนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายออกมาเนี่ยก็จะเห็น detail ได้ระยะที่ใกล้มากๆ แต่แอมส่วนตัวแอมว่ามันยังไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่มันเป็นกล้องแค่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นนะคะ คือถ่ายได้ประมาณนึง แล้วก็ในเรื่องของโหมดการใช้งานอื่นๆนะคะสำหรับสายคนที่ชอบทำคอนเทนต์นะคะ ตัวนี้เขามีโหมด Pro มาให้ด้วย สามารถใช้งานได้ทั้งในส่วนของวิดีโอ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ ก็ใครที่เป็นสายเล่นกล้องอยู่แล้ว รู้ในเรื่องของการปรับตั้งค่าต่างๆ อย่างเช่น พวก White Balance ไอ เอส โอ นู่นนั่นนี่นะคะ ที่มันสามารถปรับได้ ก็สามารถใช้งานตรงส่วนนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งวิดีโอ มีทั้งตัวกล้องรูปภาพปกติเลย แล้วก็โหมดอีกโหมดหนึ่งนะคะ ที่แอมชอบมากๆ แล้วก็จะบอกตลอดเลยว่าโหมดนี้แอมชอบมากก็คือโหมด Single Take นะคะ เห็นมาแล้วแหละใน Samsung Galaxy หลาย ๆ รุ่น รวมทั้งในตระกูลที่เป็น S Series ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นตระกูลที่ท็อปกว่านี้ แต่ว่าในรุ่นนี้ก็ยังคงมีใส่มาให้อยู่นะคะ Single Take เนี่ยมันดีมาก ๆ ตรงที่ถ้าเกิดว่าแบบคุณผู้ชายมีแฟนแล้วรู้สึกว่าแบบถ่ายแฟนมันยากจังเลยถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจนะคะ ลองใช้ Single Take ดูแอมแนะนำกดชัตเตอร์ช็อตเดียวนะคะ ออกมาเป็น สิบ แบบเลย คือไม่ว่าจะเป็นทั้งวิดีโอนะคะ ภาพนิ่ง ภาพใส่ฟิลเตอร์ ระยะใกล้ไกลคือมีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้หญิงเขาไปเลือกเอาว่าเขาอะชอบช็อตไหนกันแน่นะคะ ก็ไปใช้งานได้เลย เราจะได้ไม่ต้องโดนบ่นอะไรแบบนี้ รวมทั้งเขาจะมี Fun Mode ด้วยนะคะ Fun Mode ตัวนี้เนี่ยเป็นการนำเอาฟิลเตอร์จากทาง Snapchat มาใช้ร่วมกับตัวกล้องนะคะ ซึ่งจะต้องใช้งานร่วมกับอินเทอร์เน็ตด้วยถึงจะโหลดตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาใช้งานได้นะคะ มีฟิลเตอร์ให้เราใช้งานเยอะแยะเลย ก็เหมือนเราใส่พวกสติกเกอร์นะคะ เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของตัวกล้องนั่นเอง อีกโหมดหนึ่งนะคะที่แอมมองว่า Samsung รุ่นนี้ทำได้ดีก็คือเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืน คือโดยปกติแล้วการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเราจะต้องอาศัยความนิ่งนิดนึง เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการกดชัตเตอร์ที่มันนานขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราสั่นสักนิดนึงเนี่ยภาพมันก็จะแอบเบลอหรือว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะดูไม่สวยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่มันมี โอ ไอ เอส อย่างที่แอมบอกไปนะคะ พอมาใช้งานร่วมกับโหมดกลางคืน มันนิ่งขึ้นทำให้การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยหนึ่งเลยคือมันดูสวยขึ้น สอง คือตัวภาพเนี่ยมันดูสว่างขึ้น เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีขึ้น ลด noise ลงไปได้เยอะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็พวก detail แสงไฟอะค่ะ มันจะไม่ฟุ้งมากจนเกินไป คือก็ยังมีความฟุ้งอยู่นะ แต่ว่ามันจะฟุ้งน้อยลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับวิดีโอนะคะ วิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้งานตัวกันสั่นนะคะ เพื่อให้มันนิ่งขึ้นขณะที่ถ่ายวิดีโอในส่วนของตัวกล้องหลังเนี่ยเขาจะถูกล็อกอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะคะ ซึ่งจะเป็นเช่นเดียวกับการที่เพื่อนๆเนี่ยถ่ายวิดีโอโดยการใส่ฟิลเตอร์ใบหน้าสวย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ฟิลเตอร์ใบหน้าสวยเนี่ยก็จะสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกันเลยสำหรับสเปคของตัวนี้กันบ้างนะคะ ในเรื่องของสเปคแล้วก็การใช้งานการเล่นเกมนะคะ สเปคของตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ Snapdragon ในซีรีส์เจ็ด เป็นตัว เจ็ดสองศูนย์ นั่นเอง แล้วก็เครื่องนี้มาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ นะคะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งเอาจริงๆเหลือพื้นที่การใช้งานค่อนข้างเยอะนะคะ คือเหลือใช้จริงประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ เอส ดี card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วยอย่างที่แอมบอกไปเนาะ ตัวนี้รันบนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของการอัปเดตทาง Samsung เนี่ยมั่นใจได้เลยหายห่วงนะคะ ว่าได้รับการอัปเดตเรื่อยๆแน่นอน สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ แอมลองเล่นทั้งหมด สาม เกมด้วยกัน เกมแรกเนี่ยแอมเลือกเกมที่กินสเปคแบบหนักเวอร์ๆมาเลยก็คือ Genshin Impact นะคะ อยากรู้แหละว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ แอมลองปรับตั้งค่าอยู่ที่ระดับ low แล้วก็ลองเปิดที่ หกสิบ frame rate ดูนะคะ ก็เล่นได้ประมาณหนึ่ง มีจังหวะที่กระตุกอยู่เยอะพอสมควร ฉะนั้นแอมก็เลยลองไปเปิดเป็น สามสิบ เฟรมนะคะ ปรากฏว่ามันเล่นได้ลื่นกว่า ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าอยากจะฝืนที่จะเล่น Genshin Impact จริงๆนะคะ แนะนำว่าให้ปรับตั้งค่าเป็นระดับ low และเล่นที่ สามสิบ เฟรมนะคะ ก็จะเล่นได้เนียนตาดูลื่นกว่านะคะ ไม่ค่อยกระตุกขณะที่เล่นเกมที่สองนะคะ จะเป็นเกม อาร์ โอ วี ตัว อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถเปิด frame rate สูงได้นะคะ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า แล้วก็ในเรื่องของการปรับคุณภาพของภาพต่างๆนะคะ แอมเปิดภาพ เอช ดี ที่ระดับสูงมาก แล้วก็เปิดคุณภาพของภาพอยู่ที่ระดับสูงนะคะ ระหว่างที่เล่นเนี่ยก็อย่างที่บอกเลย frame rate นิ่งๆอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการบังคับตัวละครต่างๆทำได้ลื่นไหลดีมากนะ ไม่เจอจังหวะที่แบบว่ารู้สึกว่ามันกระตุกขณะที่เราเข้าไปบวกกับศัตรูนะคะ คือโอเคมากเลยสำหรับการเล่นเกมนี้ ส่วนเกมที่สามนะคะ จะเป็นเกม พี ยู บี จี พี ยู บี จี เนี่ยการปรับตั้งค่าของแอมคือปรับภาพกราฟิกนะคะ อยู่ที่ระดับ เอช ดี แล้วก็ปรับ frame rate อยู่ที่ระดับ High เล่นได้สบายมากตัวเกมลื่นดีมากสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวๆ สบายๆ มากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่เขาจะมีโหมดที่ชื่อว่า power saving mode ด้วย ช่วยในการประหยัดพลังงานมากขึ้น กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะคะ เปิดโหมดนี้ใช้งานก็จะโอเคขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถจำกัดการใช้งานของตัวเครื่องได้ อย่างเช่นจำกัดการใช้งานของตัว ซี พี ยู หรือว่าทำให้หน้าจอเนี่ยไม่ขึ้น Always on Display นะคะ ก็จะทำให้ประหยัดแบตมากขึ้น แล้วก็ใช้งานตัวเครื่องได้ยาวมากขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง เครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเขาเปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนตัวก็แอบคิดว่าเออมันอาจจะน่าเสียดายตรงที่เขาไม่ได้รองรับ ห้าจี นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนที่ครบครันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance ที่สามารถเล่นเกมได้ การถ่ายภาพเองก็ค่อนข้างโดดเด่น เพราะว่ามีโหมดการใช้งานมาให้เราใช้งานแบบเยอะแยะมาก ๆ แล้วก็ในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์เองนะคะ มั่นใจหายห่วงได้แน่นอนนะคะ ช่องทางการจำหน่ายของ Samsung เองตอนนี้ก็มีแบบหลากหลายมากๆ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แอมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ